สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดู วิธีการ ต่อปั้มน้ำนะครับ ต่อปั๊มน้ำที่เดินเข้าบ้านนะครับ เป็นการย้ายถังใหม่นะครับ แล้วเราก็มาทำที่วางถังนะครับ ก็คือทำหอสูงใหม่นะครับ ให้กับ ลูกค้านะครับ แล้วเราก็จะต่อประปาเข้ากับบ้านให้ลูกค้านะครับ มีวิธีการยังไงมาดูกันเลยครับ นี่เป็นถังประปาที่ เราย้ายมาทำใหม่นะครับ จากหลังบ้านแล้วก็ย้ายมาอยู่ ข้างบ้านนะครับ เพื่อด้านหลังบ้านนั้นเราจะทำการก่อสร้างบ้านพักอาศัยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊ม ที่เราต้อง ต่อให้ลูกค้าในวันนี้นะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังจะทำการต่อท่อนะครับ เป็นท่อที่มาจากถังน้ำใสนะครับ หรือถังน้ำใช้เรา เข้าสู่บ้านนะครับ เข้าสู่บ้านพักอาศัย คือปั๊มนี้คือช่างเขาได้ต่อไว้แล้วนะครับ เราก็ทำการต่อเพิ่มเติม ด้านนี้จะเป็น ท่อน้ำเข้านะครับ ท่อน้ำเข้าจากถังน้ำใส ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นท่อน้ำออกเข้าสู่บ้านพักอาศัยนะครับ นี่เป็นท่อน้ำออกนะครับ เพื่อที่จะ เข้าไปยังปั๊มแล้วปั๊มก็จะดันเข้าไปในบ้านพักอาศัยของเรานะครับ เราทำการต่อใหม่ ส่วนปลั๊กอุดตรงนี้จะเป็น ปลั๊กอุดที่ใช้ระบายน้ำนะครับ จากถังน้ำนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ เติมน้ำเข้านะครับ เดี๋ยวนายช่างต่อ ประปาเสร็จแล้วเราก็จะทำการเติมน้ำเข้านะครับ แล้วก็จะ มา ใส่เทปพันเกลียวอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น เกลียวในนะครับ เป็นเกลียวในเป็น ขนาด 1 นิ้วนะครับ เราใช้เกลียวใน 1 นิ้ว แล้วก็เกลียวนอกจะเป็น 6 หุ่นนะครับ แล้วเราก็ใช้ข้อต่อตรง ลดนะครับ 6 หุ่นมาลด 4 หุ่นนะครับ เพราะว่าตัว 4 หุ่นนี้จะเข้าไปยัง ตูดปั๊ม ส่วนเจ้าท่อด้านบนนั้นนะครับ ก็จะเป็น1 นิ้วมาลด 4 หุ่นเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นท่อน้ำจากน้ำบาดาลนะครับ เข้าสู่ถังของเรานะครับ
ได้ตัวนี้สายมันเสร็จ
ตอนนี้ช่างไก่ก็กำลัง
เนียนบ่
ต่อท่อเข้าภายในบ้านนะครับ
ท่อเหล็กเขามันแหลนมันล็อกตีนเหล็กเลย
หลักการต่อท่อนะครับ ต่อท่อน้ำจากทางน้ำใส เข้าสู่ปั๊มฮิตาชินะครับ ก็จะมีท่อขนาด 4 นิ้วนะครับ แล้วก็มี บอลวาล์ว4 นิ้วนะครับ เพื่อที่จะปิดเปิดให้น้ำไหลเข้าปั๊มได้ ตัวนี้ก็จะเป็นเช็ควาล์วนะครับ กันน้ำไหลย้อนกลับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำนั้นย้อนเข้าไปกระแทกในตัวปั๊มน้ำของเรานะครับ
เกียงใส่เกียงเขียน คนฟังพอ
ถ้าไม่มีเช็ควาล์วตัวนี้ก็
ฟังพอคนมาฟังพออยู่
ถ้าเจ้าของบ้านเผลอเปิดตัวนี้ไว้นะครับ
คนฟังพ่อมึง
น้ำก็อาจจะ ดันกระแทกได้นะครับ ดันกระแทกเข้าสู่ตัวปั๊มน้ำของเราได้นะครับ จุดนี้ก็สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผม สายไฟนั้นเราก็จะทำการต่อใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่า สายไฟเดิมนั้น มันสั้นนะครับ เดี๋ยวช่างตามก็จะทำการต่อไฟฟ้านะครับ เราจะเดินไฟไปหลังบ้านนะครับ ไปเสียบปลั๊กอยู่ที่ห้องครัวของคุณแม่นะครับ ตอนนี้นายช่างก็กำลังจะต่อตัวบอลวาล์วนะครับ เพื่อที่จะทำการปิดเปิด น้ำจากบาดาลนั้นเข้าสู่ถังนะครับ เวลาเราไม่ใช้หรือว่า เวลาน้ำเราเต็มแล้วเราสามารถปิดได้โดยไม่ให้ลูกลอยนั้นทำงานก็ได้นะครับ ส่วนที่เราจะไม่ปิดตัวบอลวาล์วตัวนี้เราจะให้ลูกลอยตัดด้านบนก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อ ในอนาคต ตัวลูกลอยด้านบนถังนะครับ ลูกลอยด้านบนถังนั้นมันพัง เราเปิดน้ำเข้าถัง ทีนี้น้ำมันล้นถัง เราก็สามารถ ปิดตัวบอลวาล์วตัวแดงๆนี้ได้นะครับ ต้องใส่นะครับ ไม่ใส่ไม่ได้ ถ้าไม่ใส่ก็ถ้าลูกลอยด้านบนมันพัง น้ำก็จะล้นตลอดเวลา ถ้าเกิดเราไม่อยู่บ้าน น้ำก็จะล้น ลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการ เปิดน้ำขึ้นถังนะครับ แล้วก็ลองปั๊มกันครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ เราต่อท่อเรียบร้อยแล้วก็เปิดปั๊มน้ำ ใช้งานเรียบร้อยนะครับ น้ำก็อยู่ประมาณครึ่งถังนะครับ ตอนนี้เราลองทดสอบปั๊มของเจ้าฮิตาชินะครับ ก็ตัดได้ดีแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างแม็กก็กำลังรดน้ำนะครับ น้ำ เดี๋ยวเราจะลองปิด โอเคครับเราปิดก๊อกปั๊มหยุดทำงานถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ ใส่ฝาขอบเลยลูกพี่ ใส่ครอบเลยครับ โอเค ครับเป็นการจบงานที่เรียบร้อยนะครับรอเดนน้ำเข้าถังให้เต็มนะครับ แล้วก็จ่ายน้ำได้เลยนะครับ อย่าลืมที่ทีมงานเราบอกนะครับ อย่าลืมต่อตัวนี้นะครับเข้าถังน้ำใสนะครับ แล้วน้ำที่ออกจากถังนะครับ อย่าลืมต่อบอลวาล์วและก็เช็ควาล์วนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำไหลย้อนเข้าใน ปั๊มของเรานะครับทำให้ปั๊มเรานั้นเสียหายได้นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่น้องครับคลิปการต่อปั๊มน้ำนะครับ ก็ พ่อบ้านก็สามารถทำได้นะครับไม่จำเป็นต้องเรียกช่างประปามาทำนะครับพ่อบ้านอย่างเราก็สามารถทำได้นะครับขอให้มีปั๊มแล้วก็ ดูคลิปเราทำตามได้เลยนะครับ เราต้องลองดูนะครับลงมือทำครับทุกอย่างต้องลงมือทำดูนะครับผม เราก็ทำเองได้บางจุดก็ไม่ต้องพึ่งช่างนะครับแต่ถ้าเราทำไม่ได้มันก็ต้องให้ช่างเฉพาะทางมาทำนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับพ่อบ้านทุกๆท่านนะครับในการต่อประปาเข้าในบ้านตัวเองนะครับ คลิปนี้ ฝากไว้ในด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานปพนวิชญ์เอนจิเนียริ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ